สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับผมวันนี้อยู่เกม Wuthering Waves นะครับในคลิปนี้ครับเราจะมาเปิดกาชาน้อง Yinlin กันนะฮะ ก็ มีอยู่ นี่ฮะ30 roll ครับแล้วก็เพชรอีก 5,400 ก็ประมาณ30 roll เหมือนกันรวมทั้งหมดเป็น60 roll ด้วยกันนะฮะ เคยเปิดไป แล้วเนี่ยประมาณ6 roll ด้วยกันครับหลังจากได้น้องท่านจียานมานะครับ ก็ roll สะสมมี6เปิดได้อีก60ก็ทั้งหมด66 roll นะฮะ ไม่ถึงการันตีต้องบอกเลยว่าลุ้นมากๆนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะฮะตรงนี้นะครับ น้อง Yinlin มาหา Nuetae Channel หน่อยนะฮะลุยครับผม10 roll แรกไปฮะ ฮึบ ทองเลยได้ไหมล่ะ โอ้โหม่วงเหรอ10 roll แรกครับผม4ดาวจะเป็น ใครอุ้ย
Whether you need help with working out or
ตัวในตู้พอดีครับ late pick up
maintaining your health, feel free to come by my gym.
เพิ่งมีนะเนี่ย
We welcome all visitors.
ยานวู เพิ่งมีหรือว่ามีแล้วอ่ะ มันไม่ขึ้น new อ่ะน่าจะมีแล้วมั้ง เอาละครับยานวูครับผม10 roll ผ่านไปนะครับยานวูครับมาแล้ว Yinlin มาเลยนะครับผม roll ที่20ฮะ ทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ฮึบ ทองหน่อย ทองไหมทองโอ้โหม่วงอีกแล้ว
Oh,
โอ้ย
time for another afternoon consultation, I see.
ได้น้อง เต่าชี้ครับผม
What's on your mind today?
โอเค20 roll ผ่านไปนะฮะตอนนี้ เอาละครับต่อไปครับ roll ที่30ครับ Yinlin ครับ มาหน่อยเถอะนะต้องการหนู ทองไหม โอ้โหม่วงอีกแล้ว โอ้เป็นอาวุธครับ ดาบ อุ้ยมี ไอ้นี่ด้วยแถมมา4ดาว2ตัว เอาละ30 โลผ่านไป <laughs> Yinlin ครับ มาหน่อยหน้า รอบนี้ไม่มีถึงการันตี80นะ ช่วยออกมาเร็วๆเถอะครับผม โลที่40ครับ ฮึบ ทอง ทองเถอะโอ้โหม่วงอีกแล้ว เต่าชิ เหลือ20 โล <laughs> จะหมดละ โลที่50ครับ ขอร้องละ Yinlin ครับมาเหอะอยากเล่นหนู นะ มาหา Nuetae Channel เหอะนะ ฮึบ มา ทอง โอ้โหไม่ทองเลยว่ะ โอ้ย จะหมดแล้วนะ10 โลสุดท้ายครับผม ต้องมาแล้วแหละน้อง Yinlin พี่เชื่อฮึบ ทอง ทองเธอทองเธอโอ้โห แม่ง
Good day. What does our loyal client wish to inquire about today?
เอาโต้ครับ เอาละครับผมตอนนี้เราเปิดไปทั้งหมด66 โลแล้วครับอีก10 โลจะเป็นโลที่76 pity rate ประมาณ66นะฮะ มาลุ้น2ทองกันเลยดีกว่าครับ Yinlin ครับ มาหาผมหน่อยนะไปครับผม10 โล ฮึบ ทองมาแล้ว ใช่ไหม สายฟ้าป่ะวะไอ้เหี้ยหลุดเลท
Is for you. I hope it makes you happy.
ไอ้บ้าเอ้ยเวอร์ลีน่าวะ แล้วออกโลที่67คือ1โลออกเลยอะ หลุดเลทเวอร์ลีน่า โอ้ my god ช็อกแป๊บ โอ้โห สุดๆ ไม่เป็นไรครับยังเหลืออีก9โลทุกคนมาลุ้นกันหน่อยฮะ อาจจะได้5ดาวอีกตัวก็ได้ใครจะไปรู้ มาไหม โอ้โหเรียบร้อยว่าหลุดเลทว่ะ เค กรี๊ดเลย กรี๊ดเลยเรียบร้อย กรี๊ดเลยครับผม เหลือ5โลสุดท้ายว่ะ มาดิ อะไรอ่ะ ใช้ 1,400 มาครับ10 โลสุดท้ายของจริงแล้วอันนี้ มาหน่อยนะครับ Yinlin ครับ ขอร้องละ ฮึบ ทอง เรียบร้อยไม่ออก อย่า โอเคไม่ออกครับผม เอาละฮะก็เรียกว่าตามสภาพครับผม หลุดเลทครับน้องเวอร์ลีน่าฮะ เพชรก็ไม่พอแล้วครับ ก็อาจจะข้ามไป patch 1.1 เลยละกันนะสำหรับผม น่าจะเล็ง น้อง
Wow, such a rare species.
ชางลี่ไว้นะครับ
<laughs> It's my lucky day.
ตัวเมนไฟนะน่ารักมากเลยนะครับน้องชางลี่ โอเคยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วย กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยละกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีครับบ๊ายบาย